สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับช่องยันค่ำคือเก่าวันนี้ เมนูเนื้อคือเก่า เนื้อเหลือมื้อนั้นแหละ ซื้อมาครึ่งโล มื้อลาบอาหารสิงโต มื้อนี้สิมาลาบสุก ฟักบ่ต้องมุ่นนะ เฮ็ดคุขะนี่แหละ กินผู้เดียว กินง่ายๆ ฟักก่อน ฟักจักหน่อย ยังเอาไปคั่ว ฟักแล้วยังเอาไปคั่ว คั่วสุกจั่งมาปรุงเทื่อหนึ่ง ลาบนี่สิลาบดิบหรือลาบสุกก็ต้องมีเครื่องใน แต่บ่มีเครื่องในบ่แซ่บ โอ้ย เพิ่นกินข้าว พายติบข้าวมาโลด ให้เรากินแล้ว เนี่ย ใส่ผ้าขี้ริ้วพร้อม ฟักแล้วแล้วจะไปคั่วเลยบัดนี้ เอาไปลวกก่อน เดี๋ยวค่อยมาปรุง คั่วใส่เกลือหน่อย คั่วใส่เกลือจักหน่อย คั่วแล้วมาเตรียมปรุง ซอยบั่วหัวหอมก่อน คั่วใส่ขี้เพี้ยกับเกลือจักหน่อย แต่บ่ได้ถ่ายตอนขี้เพี้ยให้เบิ่ง ผักบั่วก็มีแต่หัว ลืมซื้อ บ่มีใบ ยังมีผักชีอยู่ ได้อยู่ ใส่ไปใบเบอร์คือเก่านั่นแหละ ใส่เอามาแต่บ้าน โอ้ ประมาณ 2 เดือนนะ ห่อใบตองไว้ยังบ่เหี่ยว เขียวคือเก่าอยู่ หอมมันยังหมดเลย พริก ใส่หลายก็เผ็ด หอมหอม มันก็บอกไว้แล้ววิธีเก็บอะ เก็บจั่งใด เกลือใส่ไปตอน เฮ้ย บ่แม่น ชูรสจักหน่อย ใส่เกลือไปแล้ว นัวแล้ว ซิมเบิ่งน้ำเนาะ มันสิแซ่บ แซ่บบ่แซ่บมันขึ้นอยู่นำฝาเขียวๆนี่แหละ ใส่เนี่ยเขาให้ฮู้หรอก แล้วก็ใส่ผัก ผักบ่ต้องใส่หลาย ผมเลยใส่น้ำหลายหน่อยเด้อ มักใส่ มักสิซด ก็เลยใส่น้ำหลาย ที่จริงใส่น้ำหน่อยกว่านี้แหละ คันไปสิเฮ็ด เดี๋ยวซิมเบิ่ง ผมตายบ่เรื่อง ไป จัด